นานๆทีโชว์รวมช็อตเด็ดแซ่บซีด มิ้นต์ ชาลิดาที่เกาะซิมิลัน ปล่อยของขึ้นบัลลังก์แซ่บเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับมิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทองเราจะเห็นผลงานการแสดง และผลงานด้านอื่นมากมายของเธอและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เธอก็สวยเป๊ะไร้ที่ติเหมือนเดิมอย่างวันนี้ 19 มีนาคม 66 เราจะพาทุกคนไปส่องภาพแซ่บๆที่นานๆทีจะโชว์โดยเธอไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวที่หมู่เกาะซิมิลันพังงา แน่นอนค่ะไปทะเลทั้งทีก็ต้องมีนุ่งบิกินี่กันบ้าง เธอได้จัดเต็มกับชุดแซ่บๆ 2 ชุด โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @mint_chalida ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมรัวๆ เราได้นำภาพสวยๆแซ่บๆนี้มาให้ชมกันด้วย ไปชมกันเลยจ้า